ข้าว ก็พยายามดับประสาทอยู่ค่ะท่านอาจารย์ก็จะมีติดติดบ้างเล็กน้อยแล้วก็ วนๆกันกับการดับประสาทค่ะท่านอาจารย์จะไม่ค่อยปกติเหมือนทุกวันนะคะ
อืม
ทั้งการเครื่องวัตถุด้วยแล้วก็การดับประสาท พอเขาวนมาข้าพเจ้าก็จะติดติดนิดนึงแล้วก็จะกลับไปดับประสาทนะคะแต่ก็ยังมี
ค่ะ
การดับประสาทได้ต่อเนื่องอยู่
สาธุค่ะ
แต่ก็จะติดติดค่อนข้างเยอะวันนี้ค่ะ เป็นกังวลในเรื่อง ยังไม่ทราบข่าวว่าเขายังไม่แจ้งมาค่ะท่านอาจารย์ว่าเขาจะยังไง
อืม ค่ะ
พี่ชายเขาไปดูอยู่ค่ะ แต่ก็จริงๆแล้วก็เป็นญาติสายโลหิตก็ยังมีความเข้าไปมีอุปทานยึดยึดเขาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะญาติสายโลหิตจะเป็นอะไรที่แรงที่สุดเวลาที่กิเลสมานะคะเวลาที่เขาจะเล่นงานเราสิ่งแรกที่เขาจะทำคือตัวเราก่อน พอทำอะไรตัวผู้เดินมรรคไม่ได้นะคะเขาก็จะไปที่ญาติสายโลหิต นะคะญาติสายโลหิตแล้วก็จะวนไปที่เพื่อนสนิทมิตรสหายแล้วก็ไปบริวารแล้วก็จะกลับมาที่ตัวเราเอง
ใช่
แต่ถ้าเกิดผู้เดินมรรคนะคะมีจิตที่ตั้งมั่นเข้มแข็ง นะในเรื่องของญาติสายโลหิตแล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติธรรมชาติของอะไรธรรมชาติในวิบากกรรมของแต่ละคนที่เขาจะต้องได้รับ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีที่เขาได้รับกรรมเพราะเพราะเขาทำเองไม่ได้มีใครทำให้ นะคะแต่ในสภาวะปัจจุบันในโลกธรรมแปดเราก็แสดงอาการไปตามปกติได้นะคะให้คำปรึกษาให้ความห่วงใยทุกอย่างได้นะคะเพียงแต่เราผู้เดินมรรคจะต้องเข้าใจ ว่าจะต้องไม่ไปยึดในสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเกิดเราไปยึดเนี่ยพอท่านไปยึดท่านไม่ได้ครั้งเนี้ยคือท่านไม่ได้ยึดแบบเต็มร้อยขนาดเราไม่ยึดอย่างเต็มร้อยท่านยังมีความทุกข์ยังมีความกังวลเลย นะคะ
ใช่ค่ะท่านอาจารย์ยังมีความกังวลในเรื่องของ
ถูกต้องค่ะ นี่คือไม่ได้ยึดเต็มร้อยนะคะไม่ได้ยึดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะปล่อยไหมปล่อยแต่ปล่อยได้ไม่หมดนะคะนี่ขนาดเข้าใจในพระสัทธรรมของพระองค์ว่าธรรมชาติทั้งหลายอ่ะไม่ใช่ของเรา
เวลาที่ เลยค่ะ
นะคะ เราไม่ต้องไปยึดเขาก็คือจะต้องปล่อยสิ่งที่เราไปยึดอะที่ท่านไปยึดเพราะท่านเกิดความพอใจแล้ว นะคะพอใจแล้วในปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราก็ไปยึดเพราะเรามีความพอใจในตัณหาที่เข้าไปยึดเรานะคะเป็นผู้เข้าไปหาปัญหาเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นแหละเมื่อ ค่ะเข้าไปยึดตัณหา พอเราไปยึดสิ่งสิ่งนั้นก็เลยเป็นของของเราเพราะเราเข้าไปหาเขา นะคะจริงอยู่ท่านอยู่ท่านอยู่ของท่านปกติแล้วพี่ชายก็นำพาความ ความข้างนี้มาบอกความนี้มาบอกนะคะแล้วเราก็มีการยึดไง ยึดเมื่อไหร่มีตัณหาเมื่อนั้นไงเป็นอุปทานนำพามาซึ่งความยึดมั่นทั้งหลาย นะคะแล้วเราจะต้องค่อยๆปล่อยแต่คำปรึกษายังให้เหมือนเดิมนะคะกำลังใจทางโลกเราก็ยังต้องให้เขาเหมือนเดิมแต่สภาวะจิตของเราคือเราจะต้องไม่ยึดท่านจะต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะวิบากของเด็กอะเด็กเขาทำวิบากเขาก็ต้องไม่รับเขาก็ไม่ได้รับเฉพาะภพนี้หรอกไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้หรอกครั้งก่อนนู้นเขาก็เคยได้รับแล้วนะคะก่อนที่วิบากเขาจะเกิดขึ้นอ่ะมันต้องมีเหตุมาแล้ว นะคะค่อยๆก่อตัวมาแล้วค่ะเหตุต้องต้องเกิดขึ้นแล้วเหตุค่อยๆก่อตัวขึ้นมาแล้วถึงได้ เจอเหตุที่เป็นสภาวะปัจจุบันที่มีการโทรมาเล่าให้กันฟัง นะคะตรงนี้ค่ะ เมื่อเรา
ค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะเมื่อเรามีตัณหาเนาะเราไปแสวงหาตัณหาเรามีตัณหาแล้วเราไปยึดสภาวะตรงนั้นเราเริ่มปลงใจรักละตามที่พระองค์ตรัส นะคะเมื่อเราปลงใจรักแล้วเราจะปักอกปักใจปักอกปักใจก็คือแบบยึดไว้อะไม่ปล่อยอะ ถึงแม้จะเหลือสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านยึดไว้ตอนนี้อาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเราปักอกปักใจแล้วก็คือเกิดความกำหนัดกำหนัดด้วยความพอใจ พอใจแม้กระทั่งสิ่งที่เราไม่พอใจให้เขาเกิดขึ้นนี่แหละค่ะแต่ก็เป็นความพอใจเพราะอะไรเพราะเราไปยึดเขาไง พอใจในสิ่งที่ไม่อยากจะยึดพอเราไปยึดเขาเราก็ปล่อยยากเพราะมันเป็นความทุกข์เนาะมันก็จะปล่อยยากเราก็จะ สยบมัวเมาจับอกจับใจนะคะเกิดความรักเกิดความหวงแหน นะคะเกิดความหวงกั้นอย่างเงี้ยขึ้นมาค่ะ นะคะแล้วเราไม่ปล่อยที่รักที่หวงแหนคืออะไรคือไม่ปล่อยไงความทุกข์เนี่ย ที่เราจับไว้เนี่ยค่ะที่เรากอดไว้เกิดความรักรักในอะไรรักในทุกข์นั่นแหละ ที่เราเกิดทุกข์ในจิตในใจของเราเกิดความรักแล้วเราก็หวงแหนตะหนีเข้าไว้อย่างเงี้ยไม่ยอมปล่อย นะคะนี่ก็คือความตะหนีเหมือนกันนะท่าน นะคะพิจารณาให้แยบคายนี่คือความตะหนีความหวงแหนคือความรักเพราะเราไปปักอกปักใจแล้วไงสยบมัวเมาเขาแล้วไงคะหวงกั้นแล้วก็จะมีต่อไปก็จะมีเรื่องราวต่อการหวงกั้นตรงเนี้ยเรื่องราวของท่านก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆถ้าท่านไม่ดับผัสสะไม่เอาจิตไปที่เสาเขื่อนเสาหลักนะคะทุกอย่างก็จะไหลไปไม่หยุด เพราะเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่านเล่าในสภาวะปัจจุบันที่เกิดกับน้องคนนี้นะคะเหตุการณ์ก็จะไปเรื่อยๆนะคะแล้วจิตของท่านก็จะไหลตามไปเรื่อยๆเหมือนกันไม่หยุดถ้าเราไม่ดับผัสสะนะแต่ถ้าเกิดเราดับผัสสะเข้าใจในสภาวะธรรมเข้าใจในวิบากท่านก็ดับผัสสะสภาวะนี้ท่านก็จะหยุด ตรงเนี้ยก็จะหยุดค่ะทุกอย่างเป็นอาการทางจิตหมดเลย นะคะที่พระองค์รับสั่งให้ดับผัสสะนั่นแหละค่ะ
อืมการการรู้ได้ได้อาจารย์
นะคะพระองค์ก็รับสั่งให้ดับผัสสะเนาะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นดับผัสสะแล้วเอาจิตไว้ที่กายนะคะ เมื่อเราเอาจิตไว้ที่กายเราได้ภพละกามภพทั้งหลายเขาจะไม่เกิดขึ้น นะคะกามภพก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะอะไร เพราะท่านดับผัสสะแล้วนะคะสภาวะนั้นท่านจิตตั้งมั่นอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักเสาหลักแล้วการสร้างภพต่อไปก็จะไม่มีนะคะที่การสร้างภพเขาเขามีเขาจะมีเล็กๆน้อยๆมีไหมมีมีเพราะอะไรเพราะอนุสัยของท่านอนุสัยความเคยชินของเราที่เราจะต้องเป็นห่วงกุลบุตรกุลธิดาความอาลัยความเคยชินทั้งหลายนั่นแหละค่ะ นะคะพระองค์ตรัสว่าอนุสัยความเคยชินเหล่านี้เป็นอนุสัยฝั่งเลว นะคะเป็นภพฝั่งเลวเราจะต้องทิ้งให้ได้นะคะเมื่อเรามีความเคยชินในการที่เราห่วงลูกห่วงหลานเนาะความอาลัยเหล่านี้ค่ะเราก็จะนึกเราก็จะคิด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 แล้วเราก็จะปรุงแต่งตลอดเวลา เมื่อเราปรุงแต่งตลอดเวลาแล้วนะคะไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีความห่วง ทั้งหลายการปรุงแต่งก็จะเกิดกับท่านตลอดเวลาเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดกับเราตลอดเวลาเขาก็จะสร้างภพไม่จบไม่สิ้นในสภาวะนี้นะคะที่เราดับไม่ได้นะคะก็จะสร้างภพส่งออกแล้วก็จะสร้างภพไม่จบไม่สิ้นพอเรื่องนี้จบเขาก็จะไปคิดเรื่องใหม่เรื่องนี้จบคิดเรื่องใหม่เป็นการสร้างภพต่อไปไม่จบไม่สิ้น นะคะเมื่อมีภพสิ่งที่ตามมาก็คือชาติชรามรณะ เพราะอะไรเพราะภพตรงนั้นเขาเจริญไงค่ะพอเขาเจริญขึ้นมาสิ่งที่ตามมาก็คือชาติชรามรณะ นะคะตามมาทันทีเลยถ้าเราดับเขาไม่ทัน แต่ถ้าท่านดับเขาทันภพตรงเนี้ยชาติชรามรณะเขาจะดับไปเลย นะคะในสภาวะนั้นนะที่เราดับไปได้ดับไปได้นะคะ สาธุค่ะพอเข้าใจไหมเอ่ย ยังอยู่ไหมท่าน